You're my oxygen.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ผมมาหาพี่ภู
มาหาภู ภู มีคนมาหา
ทำไมมึงไม่ตอบข้อความกู
พี่ภู ผู้หญิงคนนี้เป็นใคร
เพื่อนพูดเหรอจ๊ะ
กระต่ายต่างหาก ผมเป็นกระต่ายของพี่ภู
เข้าใจละ หนูเป็นกระต่ายของภูเหรอจ๊ะ สวัสดีจ้ะ ฉัน เฮเลน แม่ของภู
เออสวัสดีครับ
งั้นก็เชิญแกตามสบายนะ แม่ขอตัวไปพักก่อน เดินทางเหนื่อยมาทั้งวันแล้ว
ครับ อืมแม่ง ทำไมไม่บอกแต่แรกอะว่านั่นน่ะเป็นแม่พี่
ก็กูอยากเห็นกระต่ายหน้าเหวออะเฮเลนไม่น่ารีบเฉลยก่อนเลย
เหวอเหรอ อืม
ก่อน ไปเดินเล่นกันไหม
ตอนนี้เหรอ
ถ้าไม่ไปเดินตอนนี้ ก็จะไม่มีโอกาสได้ไปเดินแล้วนะ
อะไรเนี่ยพี่
กูขอวาดรูปมึงได้ไหม เอาไว้ไปดูที่นู่นน่ะ
ถ่ายรูปเอาไม่ง่ายกว่าเหรอพี่ แหม ผมล้อเล่น ผมรู้ว่ามันไม่เหมือนกัน เออ แม่พี่เขามาทำไมเหรอ
มาเที่ยวน่ะ แล้วก็รอกลับพร้อมกูเลย อย่าทำหน้าเหมือนจะร้องไห้แบบนั้นดิ
ผมตัดสินใจแล้วนะพี่ ว่าผมจะไม่ไปหาพี่ จนกว่าผมจะเรียนจบ
เพราะมึงคิดแบบนี้ไง ถึงทำให้กูรู้ว่ากูเลือกคนไม่ผิด
แต่ถึงผมจะพูดให้ดูเท่ยังไง พี่ก็รู้ใช่ไหม ว่าพี่ต้องวิดีโอคอลหาผมอาทิตย์ละสามวัน ไม่เอาดีกว่า สี่วันดีกว่า
มึงนี่แม่ง กูจะกลับอาทิตย์นี้แล้วนะ
ผมรู้แล้วล่ะพี่ ผมเห็นตั๋วเครื่องบินบนโต๊ะพี่แล้ว
ไอ้กระต่ายตาไว
พี่จะจุ๊บลาผมไหม โอ๊ย โอ๊ยพี่ภูเจ็บอ่ะ โอ้ยจุ๊บเถอะ
กูจะบอกมึงแค่ครั้งเดียวนะ แต่ไหนแต่ไรอ่ะ กูรู้ตัวกูดีว่ากูมีภาระ กูถึงพยายามผลักไสให้ทุกคนออกไป ก็มีแต่มึงเท่านั้นแหละ ที่แม่งไม่เหมือนใคร กูไล่เท่าไหร่มึงก็ไม่ไป โคตรน่ารำคาญ
โหพี่ นึกว่าจะทำซึ้งซะอีก เกือบจะซึ้งแล้วเนี่ย
พอรู้ตัวอีกที กูก็พลาดท่า ปล่อยให้มึงเข้ามาในชีวิต ทำให้ทุกอย่างเปลี่ยนไป เปลี่ยนให้กูปล่อยทุกอย่างไปตามความรู้สึก ความรู้สึกที่กูไม่เคยมีให้ใคร แต่ถ้ามึงไม่ต้องการ ถ้ามึงเหนื่อย มึงก็แค่ลืมกู ไม่ต้องทักมา ไม่ต้องตามหา แค่ลืมไปว่าเคยชอบคนแบบกู แล้วมึงก็ไปเริ่มต้นใหม่ซะ
ถ้าผมชอบพี่แค่ผิวเผิน คนขี้รำคาญแบบผม คงทำตามที่พี่บอก แต่ว่าตอนเนี้ย ความรู้สึกของผม มันเกินกว่าคำคำนั้นไปแล้ว จะให้ผมทำแบบนั้นได้ไงล่ะพี่ หลังจากนี้อีกสามปี วันที่หิมะตก ผมจะไปหาพี่ที่นั่นนะ
อืม กูจะรอ ไอ้กระต่ายก้อน
กระต่ายอีกแล้วเหรอพี่ เลื่อนขั้นให้ผมหน่อยไม่ได้เหรอ กระรอกก็ยังดี
เป็นกระต่ายของกู มันไม่ดียังไง
งั้นผมไม่เลื่อนขั้นก็ได้ แต่ขอคำที่มันซึ้งกว่านี้ได้ไหมพี่ ผมไม่ได้โลภนะ แต่ว่าผมอยากได้ยินชัดๆสักครั้งหนึ่ง
มึงเป็นกระต่ายของกู เป็นกระต่ายที่มีตัวเดียวในโลก เป็นกระต่ายที่กูยอมให้เข้าใกล้ ดูแลตัวเองดีๆนะ ไอ้กระต่ายที่กูรัก
อ่าท่านครับ มีนักศึกษาฝึกงานจากหาดใหญ่มาขอพบครับ
ให้เขาเข้ามา
ขอโทษที่ทำให้ผิดหวังนะ ลืมบอกไป ฉันเองก็เคยฝึกงานที่หาดใหญ่เหมือนกัน
มีธุระอะไร
เปล่า พอดีฉันบินมาทำธุระให้กับบริษัทที่กรุงเทพ ก็เลยแวะมาหา
แล้วเธอรู้ได้ไงว่าฉันอยู่ที่นี่
สมัยก่อน เวลาเธอเครียดเรื่องงาน เธอก็จะมานั่งอยู่ตรงมุมนี้บ่อยๆ จำไม่ได้หรอ เธอนี่ไม่เปลี่ยนเลยนะ
เปลี่ยนสิ วันนี้ฉันไม่ได้มาที่นี่เพราะเรื่องงาน แต่มาเพราะเรื่องอื่น
อยู่ห่างกันก็ต้องคิดถึงเป็นธรรมดา แต่น่าเสียดายนะ ว่าอีกฝ่ายเขาไม่มีเวลาคิดถึงเธอหรอก ก็เจอซะขนาดนั้นนะ
เกิดอะไรขึ้นกับกีตาร์
เขาไม่ได้เล่าให้เธอฟังหรอ เรื่องแผนกของเขาน่ะ
เรื่องย้ายกีตาร์ไปแผนกบริหารเป็นฝีมือพ่อใช่ไหม
บริษัทของฉัน ฉันจะทำอะไรมันก็สิทธิ์ของฉัน
แต่พ่อไม่มีสิทธิ์ยุ่งกับกีตาร์
เดี๋ยว แกจะไปไหน
ผมจะไปหากีตาร์
ไม่ได้ แกต้องอยู่ทำงานให้ฉัน
จะให้ผมอยู่เฉยๆทนดูพ่อรังแกกีตาร์เหรอ
ใช่ เลิกทำตัวเป็นเด็กได้แล้ว ฝั่งนู้นเขายังทนได้ แกก็ต้องทนได้
ผมไม่ทน แล้วพ่อก็บังคับผมไม่ได้หรอก
จับไว้
ปล่อย ปล่อย
กลับไปนอนได้ละ พรุ่งนี้แกมีประชุม
ไม่ ผมจะไปหากีตาร์ ปล่อยดิปล่อยบอกให้ปล่อยไง
จับไปขังไว้ จนกว่าฉันจะบอกให้ปล่อย
คุณท่านครับ อย่าทำแบบนี้เลยนะครับ ผมขอร้อง
ไม่ต้องหรอกเจ เขาไม่ฟังหรอก คนอย่างเขาไม่เคยเข้าใจอะไรเลย
แกต่างหากที่ไม่เคยเข้าใจอะไรเลย เอาไป
ปล่อย ปล่อยปล่อยเฮ้ย
ฮัลโหลครับโซ โซเป็นยังไงบ้างครับ ทำไมไม่รับโทรศัพท์พี่เลย
ผมเจนะครับ
คุณเจเองเหรอครับ แล้วโซโล่ไปไหนล่ะครับ
ไม่ต้องห่วงนะครับ พอดีคุณชายต้องไปทำธุระในที่ที่ไม่มีสัญญาณ เลยฝากมือถือกับผมไว้ครับ
ทุกอย่างยังเรียบร้อยดีใช่ไหมครับ
เรียบร้อยดีครับ ว่าแต่คุณกีเถอะ ได้ข่าวว่าถูกย้ายไปแผนกบริหาร คงจะเหนื่อยน่าดูนะครับ
ไอ้เหนื่อยมันก็เหนื่อยแหละครับ แต่ผมเครียดมากกว่า เพราะว่าต้องย้ายไปทำแผนกที่ผมไม่ถนัด ผมก็เลยทำผิดเยอะครับ จนบางทีผมก็ท้อไปเลย
เริ่มแรกก็แบบนี้แหละครับ แต่ว่าถ้าอยากอยู่เคียงข้างคุณชาย ก็ต้องศึกษาจากแผนกนี้แหละครับ
จริงด้วย ผมยังท้อตอนนี้ไม่ได้ งั้นผมฝากไปบอกโซหน่อยนะครับ ว่าผมสบายดี
ครับ แล้วผมจะบอกให้นะครับ สวัสดีครับ คุณชายไม่ทานอะไรเลยเหรอ เปิด
ผมจะไปหากีตาร์
ไปอาบน้ำไป แกมีงานต้องทำ
ผมจะไปหากีตาร์
แกมันเห็นแก่ตัว ขังเอาไว้จนกว่ามันจะเลิกบ้า คุณท่าน
รายงานสรุปการประชุมครั้งที่แล้วครับ
อืม เรียบร้อยดี ให้ใครทำให้ล่ะ
ผมทำเองครับ
ก็มีการพัฒนาเนี่ย ครั้งหน้าขอแบบนี้อีกนะ ไม่งั้นผมจะถือว่าครั้งนี้มันแค่ฟลุก
ครับ
แล้วนี่เริ่มคิดหัวข้อที่จะเอามาเสนอแล้วหรือยัง
หัวข้ออะไรล่ะครับ
นั่นสิ หัวข้ออะไรดีนะ หัวข้อนี้ไหม ทำไมเด็กฝึกงานสมัยเนี้ยใช้ไม่ได้ แค่เรื่องหัวข้อก็ยังไม่รู้
ขอโทษด้วยนะครับ พี่นี่ครับ
จ๊ะ
หัวข้อที่เขาพูดถึงกันนี่หมายถึงอะไรล่ะครับ
อ๋อ หัวข้อที่ว่าก็คือ หัวข้อทำ present เด็กฝึกงานตอนจบ คล้ายๆกับตอน thesis ปีสี่นั่นแหละ
แล้วปกติเขาทำหัวข้ออะไรกันล่ะครับ
หัวข้ออะไรก็ได้ที่เป็นประโยชน์กับบริษัทในการบริหารงาน ง่ายใช่ไหมล่ะ
แต่ก็ไม่ใช่ทุกหัวข้อที่จะผ่าน ถ้าหัวข้อที่เลือกมาไม่เป็นประโยชน์มากพอ ก็มีสิทธิ์ที่จะไม่ผ่าน
แล้วใครเป็นคนตัดสินล่ะครับ ว่าหัวข้อนั้นจะผ่านหรือไม่ผ่าน หรือว่า
ใช่ ก็คนที่เราก็รู้ว่าใครนั่นแหละ
ต้องขอตัวก่อนนะคะ ต้องไปเตรียมหัวข้อ present ต่อ